สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินมาดึกหน่อยนะ แต่ว่าน้องลิซ่าค่ะระเบิดสุดพลังปิดท้ายการทัวร์ฝั่งอเมริกาเหนือไปได้สำเร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับลูกสาวของพวกเราในวันนี้ก็ต้องขอบอกเลยนะคะ ว่าแพรวๆมากค่ะลูกทั้งสายตาทั้ง inner แถมที่สำคัญชุดแสดงโซโล่บน stage นี้ยังเซ็กซี่ขยี้ใจเหล่าแม่ๆอีกต่างหากนะคะ มันดูเป็นอะไรที่ระยิบระยับมากค่ะทุกคนแอดมินได้ข้อมูลมานะคะว่าเสื้อตัวดำที่น้องใส่วันนี้เนี่ยน่าจะเป็น bodysuit ของทาง Celine ด้วยนะ ซึ่งดีไซน์คือเปรี้ยวเข็ดฟันมากค่ะ ส่วนการ perform วันนี้ของลูกสาวเราก็โอ้โห ไม่พูดถึงก็คงไม่ได้นะ คือใส่เต็มพลังเหมือนเดิม ทั้ง Money แล้วก็น้อง Lalisa เลย เหมือนทิ้งทวนรอบสุดท้ายใน LA อะค่ะ คืนกำไรให้กับแฟนๆเลยแหละ ทีนี้ moment เด็ดในวันนี้เองเนี่ย ที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือเหล่าคนดังนะคะ ที่เป็นเมนน้องลิซ่าละกันก็คือได้มีโอกาสเจอกันแล้วก็ไปร่วมชมคอนเสิร์ตของน้องในวันนี้ เดี๋ยวแอดมินจะพามาส่องกันค่ะว่ามีใครบ้าง ก็คงเป็นคู่แรกนะคะ ก็เป็น Destiny Rogers กับน้องลิซ่านี่แหละค่ะ ที่ finally ในที่สุดสองสาวก็ได้เจอกันตัวเป็นๆสักทีหนึ่งนะเผื่อใครยังจำน้อง Destiny Rogers ไม่ได้เนี่ย นี่คือเจ้าของผลงานเพลง Tomboys นะคะ ที่น้องลิซ่าเคยเต้นเพลงนี้ใน Lilifilm The Movie จนทำให้เพลงนี้เนี่ยกลับมาโด่งดังเป็นพลุแตกอีกครั้งหนึ่ง ส่วนอีกคนนึงค่ะที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือคุณพี่ Byanboy ค่ะ บล็อกเกอร์สายแฟชั่นชื่อดัง โลกรู้อยู่แล้วนะคะว่าคุณพี่เขารักน้องสาวเรามากแค่ไหน แถม 2-3 วันก่อนหน้านี้ก็ลั่นวาจาไว้ใน IG Story ว่าจะมาดูลูกสาวในคอนเสิร์ตที่ LA ซึ่งวันนี้คุณพี่ไบรอันแกก็เลยอัพภาพลง IG ยืนยันนะคะ แถมยังได้ถ่ายภาพร่วมกันกับน้องลิซ่าแล้วก็พี่จีซูหลังเวทีอีกด้วยค่ะทีนี้มาต่อกันที่คนนี้เลยค่ะทุกคน คุณพ่อปีเตอร์ค่ะจาก Celine ค่ะ แม้ไม่มีรูปภาพให้เห็นในคอนเสิร์ตนะ แต่ว่ามีการ confirm แล้วก็ยืนยันค่ะ ว่าคุณพ่อมาดูคอนเสิร์ตของลูกสาวที่ LA จริงๆ กับเหล่าเพื่อนๆนะคะ ก็จาก IG Story ของคุณอังเดรกิลอตนะคะ ถ้าอ่านผิดขออภัย ได้มีการแท็กหาคุณพ่อปีเตอร์ค่ะ กับแท็กหาพี่ Byanboy แล้วก็คนอื่นๆอีก 2 คน พร้อมกับแท็กหา IG ของน้องลิซ่าด้วย ว่าได้มาดูคอนเสิร์ตของสี่สาว BLACKPINK ในวันนี้นะคะทีนี้ก็มาดูกันที่อีกคนนึงกันต่อเลยนะคะ กับอีกหนึ่งเซเลบสาวสวย ที่ออกตัวว่าเมนฉันคือลิซ่า นั่นก็คือน้อง Naile Adevora นะคะ ถ้าอ่านชื่อผิดขออภัยนะ เธอเป็นดาว TikTok ค่ะ เอาจริงๆก็คือเป็น social star นั่นแหละ การันตีด้วยผู้ติดตามทางโซเชียลมีเดียที่สูงมาก หลักล้านทุกช่องทางเลยค่ะทุกคน ทั้ง TikTok YouTube IG นะ คือน้องก็ได้มาดูคอนเสิร์ต BLACKPINK ในวันนี้กับเหล่าแก๊งเพื่อนนะ พร้อมกับลงภาพนี้ทาง IG Story แท็กหา IG ลูกสาวของพวกเรา แล้วก็ปิดท้ายภาพนี้ไปด้วยว่า I love Lisa ค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสาวสวยนะคะ ที่เข้าด้อมนี้มาได้สำเร็จ นอกจาก fanboy น้องลิสจะหล่อแล้ว เหล่า fangirl ที่เป็นเมนลิซ่าก็สวยใสน่ารัก ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะคะยังไงสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอมาฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนค่ะ